มาพูดถึงเรื่องผ้าขาวม้าเขาบอกเป็นผ้าสารพัดประโยชน์ในชีวิตคนไทย เอามาโพกหัวก็ได้นะเวลาร้อนๆนี่ เอามาอาบน้ำ ทำเป็น <laughs> ผ้าเช็ดตัว เป็นไกวเปลก็ได้โอ้โหสารพัด นะครับเวลาจะนอนในผ้าห่มก็ได้ เยอะแยะมากมายเขาถึงบอกเป็นผ้าสารพัดประโยชน์นะครับนี่อย่างนี้ของผมนี่มาจากอีสานนะครับท่านผู้ชมนุ่มมาก นะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมนี่ เขาเตรียมที่จะดันผ้าขาวม้านี่แหละครับท่านผู้ชมครับมาดูนะครับ จะยกระดับนะครับส่งไปที่ยูเนสโกเลยให้กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ผ้าขาวม้าเนี่ยนะครับมันมีคุณลักษณะคือเป็นผ้าทอพื้นเมือง แล้วก็จะมีลวดลายที่โดดเด่น เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ยังใช้ในพิธีกรรมก็ได้ เห็นว่าช่วงนี้แหละนะครับท่านผู้ชมครับเวลาที่แขกบ้านแขกเมืองใครมาก็จะนะครับผูกผ้าขาวม้าคาดผ้าขาวม้าให้ผ้าขาวม้าเนี่ยนะครับตามประวัตินะครับท่านผู้ชมครับมีใช้ตั้งแต่สมัยเชียงแสน คือเป็นพันปี หลายร้อยปีเชียงแสนนี่คือทางภาคเหนือนะเป็นพื้นที่หนึ่งของเชียงราย นะครับ นี่ นะครับมีใช้มานานแล้วแล้วเขาบอกว่าตามประวัตินะครับท่านผู้ชมครับมีจิตรกรรมฝาผนัง นะครับที่เห็นว่าคนสมัยก่อนใช้ผ้าขาวม้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับคือจิตรกรรมฝาผนังที่วัดภูมินทร์ ภาพบรรลือโลกเนี่ยแสดงว่าคนสมัยก่อนก็เริ่มใช้ผ้าขาวม้ากันแล้วนะครับ เหตุผลนะครับเวลาที่เขาจะนะครับคัดเลือก อะไรก็แล้วแต่ให้กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมเนี่ยของยูเนสโกเนี่ยก็ต้องดูว่ามันสอดคล้องนะครับ กับการปฏิบัติทางสังคมหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกก็คือใช้ได้หมด คนไทยนี่คือใช้ผ้าขาวม้าในชีวิตประจำวันได้หลากหลาย และยังสามารถ reuse recycle ได้ นะครับผืนเก่าเงี้ยนะครับเอาไป reuse recycle เป็นผืนใหม่ได้ เอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์พื้นบ้านโอท็อปได้หมด และที่สำคัญเขาบอกเป็นงานฝีมือดั้งเดิมก็อย่างที่บอกครับมีประวัติความเป็นมาตั้งแต่ยุคเชียงแสน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กระจาย นะครับผ้าขาวม้าของภาคเหนือก็จะเป็นแบบนึง นะครับภาคอีสาน ภาคใต้ภาคตะวันตก การขึ้นทะเบียนส่งเสริมนะครับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดก ทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดการตระหนักรู้ เราจะ ผ้าขาวม้าเนี่ย นะครับมันมีประวัติความเป็นมามันมีคุณค่านะ ผ้าขาวม้าแต่ละพื้นถิ่นเนี่ยมันก็มีประวัติความเป็นมามีลักษณะการทออะไรก็แล้วแตกต่างกันเกิดการถ่ายทอดความรู้ไม่ให้สูญหาย ยกระดับ นะครับพัฒนานะครับยกระดับผลิตภัณฑ์ทำให้เกิดการอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟู ต่อไปอาจจะแบบนะครับมีการประกวดนะครับการเอาผ้าขาวม้า มาตัดเป็นรูปแบบมาพัฒนาเป็นรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ผ้าขาวม้า <laughs> เป็นผ้าสารพัดประโยชน์ที่ดูจะเป็นของนะครับที่หลายคนดูไม่มีค่าแต่ที่ไหนได้ครับมันมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน เป็นสิ่งของสารพัดประโยชน์เกี่ยวเนื่องกับวิถีชีวิตคนไทย และควรที่จะมีการต่อยอดอนุรักษ์ นะครับ ต่อไป แล้วก็ตอนนี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่เขาจะรวบรวมเรื่องราวของผ้าขาวม้าส่งไปยังยูเนสโก เพื่อขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้